ไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล
รถติด
รถติดมากติดอะไรก็ไม่รู้ว่า
อืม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 
<coughs> มีใครไปถึงแล้วบ้าง
รอก่อนนะ
อะไรอะอะไรเด้งขึ้นมานี่คืออะไรอะ
คอมเมนต์เวลามีใครคุยกับเราเขาก็เห็นเราไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ โอเคมาก
คนนี้เป็นตุ๊ด
ไม่ได้เป็น
อืม เจอกันนะ นี่อยู่บนทางด่วนเมื่อกี้รถติดมากนี่เพิ่งขยับ
อันนี้เขาเล่นอะไรนะ
มันเป็นโปรแกรมค่ะนะวี โปรแกรม
คอมเมนต์เยอะมากเลยอ่ะไหนขอดูหน่อยสิ
ใครไม่มา เช็คชื่อเลยนะ Hello Hello Malaysia fans เวียดนาม fans Hello โอ้โหฮ่องกง อ่า
เปิดแอร์แรง
ตอนนี้อยู่บนรถ
ร้อนมาก
ปวดฉี่มาก
น่าเกลียด
<laughs> อ้าว ก็ว่าทำไงอะ
คือตอนนี้ร้อนมากแอร์ข้างในรถไม่สามารถสู้อากาศข้างนอกได้
แฟนเตอร์ใครเป็นแฟนเตอร์ค่ะ
แฟนเตอร์ไหน
เมื่อกี้มีบอกว่าแฟนเตอร์ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
<laughs>
คิดมากนะ <laughs> อย่าคิดมากนะ ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเป็นแฟนแฟนคนนี้
กลัว กลัวมาก
นี่ค่ะ
อะไรหรอ
เต้เต้ขี้บ่น
ใครอ่ะ ใครพิมพ์มา
คิดถึงออม คิดถึงตัวเท่าบ้าน
คิดถึงก็มาหาสิ
ไปไหนกันเอ่ยไปเซ็นทรัลเวสเกต ไปแจกบัตร
งานงานช่อง
งานงานช่องครับ โอ๊ย ไม่ไหวไม่มีสมาธิคุยปวดฉี่มาก
หืม
เอากระเป๋ามา
ไม่ได้ ไม่ได้
เต้ปวดฉี่มากเอากระเป๋ามาเดี๋ยวนี้
จะทำยังไงอ่ะ
ฉันจะฉี่ตรงไหนก็ได้
จะนี้บนรถฉี่บนนี้ไม่ได้
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเหรอ
จะถึงแล้วเหรอถึงไหนถึงปั๊มเหรอ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
อะไรหรอ โอ เอ็ม จี ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ย
ถึงถึงจะถึงปั๊มแล้วใจแดงข้างหน้าถึงแล้ว
เอ้ย
นิดเดียวครับ
หรือว่ามีปั๊มก่อนไหม
นี่ไงปั๊มข้างหน้า
ปั๊มเลย
มันเป็นที่จุดพักรถ
เออ ทำใหม่ ครบ
ตาบวม
ตรงนี้มัน ตรงนี้กี่บาทอ่ะ
ไม่ได้บวมติดสติ๊กเกอร์
บาท
ฉี่ออกอากาศ <laughs> ฉี่ออก
ไม่ได้ค่ะ
ฉี่ออกอากาศดีกว่า
ดูฉี่ดูดูได้ฉี่ไหมล่ะ
อะไร
ทำหน้าอะไรอ่ะ จะถึงแล้ว
ร้องเพลงปวดฉี่
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ว่าจะเห็นเราหมดเลย
อะไรนะวี
เห็นหมดเลย
ไม่คนที่เราคนที่
ใช่คนที่เขาน่าจะเห็น อะไรอ่ะ
เจอกันนะคะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ถึงแล้ว
ถึงแล้วนวีเดี๋ยว
ถึงปั๊มแล้ว
ข้างหน้าเหรอ
ตรงของน้องค่ะ
ตรงตรงนี้เข้าได้ไหม
เจอกัน เจอกันที่นู่น
ได้ได้